สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องครับผมมื้อนี้ครับวันที่สิบห้าเมษายนสองห้าหกหกครับผมมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องคือเก่าครับผมเนาะเป็นของพี่ต่ายครับผมสาวลับแลครับผมก่อนอื่นครับ ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้หรือว่าคลิปใดในช่องผมครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเนาะร่ำรวยเงินทองครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับผม โทรหา พี่ตายครับผมเนาะสาวลับแลครับผม ฝากกดติดตามในเด้อ กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะคนติดตามบ่หลายครับผม จะรับสายไหม จะรับสายหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ต่ายครับ
อ้าวเบอร์น้องพหัสเหรอเนี่ย
ใช่ใช่มีหลายเบอร์ครับมีหลายเบอร์
อ้าวเกือบเกือบจะไม่รับแล้วนะเนี่ย
อ๋อนึกว่าเบอร์ใครใช่ไหม
เป็นเบอร์แปลก
อ๋อครับผมครับ
<laughs> นึกว่าเป็นเบอร์พวกแบบอะไรก็ไม่รู้ว่าแปลกๆอ่ะ
<laughs> ครับเพราะว่าผมมีสี่ห้าเบอร์ครับผมผมทำ
อ๋อเหรอเดี๋ยวจะได้เมมไว้ น้องพหัสไปเที่ยวไหนมาสงกรานต์
ครับผม ไม่ได้ไปไหนครับผมไม่
พาน้องคำแพงไปไหนมา
คำแพงไปเที่ยวที่ลาวครับผมที่หลวงพระบางครับ
เอาเหรอไปกับแม่เขา
ครับผมใช่ครับ
อ๋อโอ้โห
ตอนนี้เป็นโสดพี่ต่ายอยู่คนเดียวเป็นโสดอยู่บ้านคนเดียวเลย
ตอนเนี้ยนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> สงกรานต์สงกรานต์นี้เป็นโสดครับผมสงกรานต์ตอนนี้นะ
ระวัง เออระวังสาวๆจะโทรไปหาเด้อ
อ่าไม่เป็นไรรับทุกคนครับผมรับทุกคน
น้องมหัส น้องพหัสยิ่งสาวๆชอบเยอะอยู่
รับสายทุกคนไม่เป็นไร
<laughs> อย่าเลยผิดศีลธรรม
<laughs>
นี่พี่ต่ายจะบอกว่าเดี๋ยวนี้พี่ต่ายมีเจล มีสเปรย์ฉีดมีเจลทาด้วยนะคะถ้าคนไหนสนใจนะคะ อย่าหาว่าพี่ต่ายทะลึ่งนะเพราะว่าพี่ต่ายอะชอบขายยาเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ยาเป็นเป็นสเปรย์เป็นเจลฉีดอะค่ะใหญ่ยาวอึดแข็งแรงติดเทอร์โบ
อืม <laughs> อย่าพูดเลยพี่ต่ายอายอายเขาอายเขา
ฮะ อายเขาไม่ต้องอายหรอก <laughs> เขาบอกว่าน้องพหัสอายเวลาพี่ต่ายพูดน้องพหัสอายหน้าแดงนะเขาบอกงี้
ครับผมครับ
ไม่เป็นไรเราเราขายยาเนาะ
ครับผมใช่ใช่
เราเป็นคุณหมอถ้าใครสนใจนะคะมีสเปรย์ฉีดด้วยนะตอนนี้สเปรย์ฉีดแล้วก็มีมีเจลนวด ทำให้ใหญ่ยาวอึดแข็งแรงติดเทอร์โบเนาะโอเค อาจบแค่นี้แหละเรื่องยาตอนนี้
ครับผม แล้วพี่ต่ายถามหน่อยครับถาม
ตอนนี้มาพูดเรื่องหวยกันฮะ
ถามหน่อยเลขล็อกวงในมาวันไหนเลขล็อกวงในน่ะ
แปลกมากเลยปกติจะมานี่ยังไม่มาเลยน้องพหัสโอ้โหสายเข้ามาเยอะเดี๋ยวเดี๋ยว ตัดสายทิ้งกันนะ
อืม ครับผม
ไหนวะเนี่ยโทรศัพท์พี่ไก่ก็มีหลายเครื่องหาไม่เจอ เอาปล่อยมันดังไปไม่เป็นไร
<laughs>
ก็คืออย่างนี้ อันเนี้ยเป็นเลขด่วนๆเลยนะ พี่ต่ายซื้อมาซองละห้าพันบาท พี่ต่ายเห็นว่าเออเจ้าของเลขเขารับประกันว่าเข้าดีอะไรเงี้ย พี่ต่ายก็เลยลองซื้อมาเนาะ
ครับผม
ก็เลยอยากเอามาแจกให้ เอฟ ซี ที่ติดตามพี่ต่ายสาวลับแล เป็นรางวัลของขวัญปีใหม่ ปีใหม่ไทยละกันเออ
ครับผมใช่ครับปีใหม่ไทยครับ
เผื่อจะได้ปลดหนี้ปลดสินกันเนาะจ้ะ
ครับผม
จ้ะก็เตรียมกระดาษปากกาจดนะคะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านไปเนาะ
ครับผม
ก็ซื้อมาห้าพันบาทก็เลยเอามาแจกดูจ้ะ
ครับผม
อ่า เตรียมกระดาษปากกาจดนะ
ครับพี่ต่าย
น้องพหัสพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
<laughs> ร้อนมากเลยน้องพหัสร้อนไหม
ร้อนครับผมตอนนี้อยู่ในห้องครับผมอยู่ในห้องนั่งนอนไม่ออกไปไหนเลย
อ๋ออยู่ในห้อง
ใช่
อยู่ในห้องเปิดแอร์ด้วยสิ
ใช่ใช่ข้างนอกมันร้อนครับผม
เนาะลืมฉันเลย
<laughs> ข้างนอกร้อนมากเลย
เดี๋ยวเป็นโรค โรคร้อนเกินไม่ดีนะ อย่าปล่อยให้ร่างกายร้อนนะ โรคอะไร heat stroke อะไรที่แฟนของนันทิดาแก้วบัวสายเสียชีวิตอ่ะน่ะเห็นปะ
ใช่ใช่ใช่ครับช่วงนี้มันร้อนมากสี่สิบองศาเลยนะ
ใช่ มีคนเสียชีวิตเยอะเลยนะร้อนอ่ะ จริงๆ อย่าปล่อยให้ร่างกายร้อนทรมานเนาะ
ครับผมยิ่งภาคเหนือยิ่ง
อ่าต่อไป
ยิ่งภาคเหนือพี่จ่ายยิ่งภาคเหนือนี่ร้อนมากนะเพราะว่ามีเผาป่าหรือเปล่าไม่รู้
ฮะ โอ้
ดูข่าว
โหโคตรร้อนเลยที่ลับแลเนี่ยร้อนแบบสุดๆเลยอ่ะ
นั่นแหละยิ่งเผาป่ายิ่งร้อนด้วยขึ้นไปเป็น
อืม
อะไรไม่รู้ที่ว่าเขาว่า
โอ้ร้อนร้อนจนแบบทรมานมากเลยอ่ะทรมานกับชีวิตด้วยความร้อนอ่ะ มันทำให้แบบปวดหัวทำให้ร่างกายอ่อนเปลี้ยเพลียแรงหมดเลยเนาะมากเวลาร้อนเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่จิบน้ำบ่อยๆครับผมกินน้ำบ่อย
ในบรรดา ในบรรดาฤดูทั้งหมดสามฤดูมีอะไรฝนร้อนหนาวอ่ะพี่ต่ายชอบชอบหน้าหนาวมากที่สุด
ๆผมชอบหน้าร้อนนะ
<laughs> อ้าวเหรอทำไมอ่ะ
ไม่ชอบหนาว
อ้าวเหรอพี่ต่ายชอบหน้าหนาวหน้าฝนก็ไม่ชอบไปไหนลำบากแฉะ
<laughs> ครับผม
หน้าร้อนร้อนร้อนแต่หน้าหนาวเนี่ยนอนห่มผ้าสบายอุ่น
ครับผม
อืมนะต่อไปพูดเรื่องตัวเลขนะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราพูดมากอืม
ใช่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 
อันนี้เป็นเลขที่พี่ต่ายซื้อมานะคะ เป็นหวยซองนะอืม
ครับ
พี่ต่ายนี่เขาเขาให้ไม่สายเขาเยอะหวยซองมันก็ดีอย่างนึงนะพี่ต่ายมันไม่ต้องมานั่งคิดให้ปวดหัว ไม่ต้องมาเอาเลขฝันเลขคำนวณอะไรทั้งนั้นเลยสบายดีพี่ต่ายเลยชอบหวยซองเนี่ย
อ๋อครับผม
หวยซองนี่นะพี่ต่ายชอบ อืม
ครับ
เขาเขาจนจะเรียกพี่ต่ายกันว่าเป็นเจ้าแม่หวยซองแล้วตอนเนี้ยใครก็มาเสนอขายให้
ครับผม
อ่าซองนี้ห้าพันนะจ้ะ
ครับผม
เฮ้ยโทรศัพท์ก็ดังเลยอ่ะจ้ะ
เลขสองครับ
เก้าหกสองเม็ดเดียวเลยค่ะ
อะไรนะครับพี่ต่าย
เก้าหกสองเม็ดเดียวค่ะ
เก้าหกสองตัวเดียว
ใช่แล้วพี่ต่ายชอบมากเลยเพราะพี่ต่ายงวดนี้พี่ต่ายชอบหกมากไม่รู้เป็นไร ชอบหกมากเลยอ่ะ แล้วจำได้ไหมที่พี่ต่ายบอกว่าบนพี่ต่ายสองตัวมาตัวหนึ่งเข้ามาสามสิบหกงวดอ่ะ
ครับผมเห็นนะครับ
งวดนี้พี่ต่ายให้สองกับเก้าใช่ไหมล่ะอืมบนนะบนนะไม่เกี่ยวกับล่างจ้ะนั่นแหละ
ครับผมใช่ อันนี้ชุดนี้เป็นชุดไหนพี่ต่ายบนหรือล่างเนี่ยตัวเดียวเนี่ย
อืม วันนี้บนค่ะบนอย่างเดียวนะ
บนบนอย่างเดียวครับผม
บนอย่างเดียว
ครับผม
แต่ถ้าใครจะซื้อล่างด้วยก็แล้วแต่ดวงเนาะอันนี้คือเขาเขาเน้นมาคือพี่ต่ายซื้อมานี่เป็นหวยซองบนอย่างเดียวนะคะเก้าหกสองนะ
ครับผม เก้าหกสองครับ
แต่ใครจะเล่นบนล่างก็ดีค่ะอืม
แต่งวดนี้ผมชอบเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
นะเรามาลุ้นกันใครจะเข้า <laughs> อ้าวถ้าตัดเล่นก็หกสองเก้าหกสองเก้าเนาะ
<laughs> ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ
จ้ะแต่ฟันฟันเทอะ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 หกสองค่ะ
หกสองครับผมครับ
หกสองเม็ดเดียวเสียวบนเสียวล่าง
สองตัวเดียว
จ้ะ
มันก็ได้เก้ามันก็ได้หกสอง เก้าหกแล้วก็เก้าสอง
ใช่แต่แต่หกนี่รู้สึกจะอยู่หลักสิบด้วยนะหกเนี่ย
ได้สามคู่ ครับผม
หกอยู่หลักสิบเลยแหละอืมจริงๆถ้าใครจะรูดนะรูดไปเลยหลักสิบเลยค่ะ หรือถ้าจะวิ่งก็วิ่งไปเลยบนอ่ะวิ่งเลยเลยหลักสิบหก วิ่งปักหลักได้เท่าไหร่ได้กี่บาทวิ่งปักหลักอ่ะวิ่งปักหลักได้เยอะนะ
ไม่ ไม่รู้นะครับไม่เคยวิ่งนาทีปักหลัก
วิ่งปักหลักได้เยอะกว่าวิ่งแบบไอ้นี่นะทั่วไปนะน้องพหัส
ใช่ใช่ครับผมใช่ดีกว่าเพราะเราปักหลักไง
อืม ใช่ก็คือถ้าเราแต่ถ้าแต่ถ้ามันไม่ปักหลักเราก็เราก็ผิดนะ
ครับผมใช่พี่ต่าย
แต่ถ้า ถ้าเราถูกปักหลักสมมติเราบอกวิ่งหกปักหลักสิบบนอย่างเงี้ย ได้เท่าไหร่นะไม่ไม่ไม่รู้เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันครับ
ใช่ใช่ใช่ลองดูลองดูนะอันนี้อ่าซื้อมาแจกให้เป็นของขวัญวันปีใหม่ไทยนะคะ
ครับผม
เอฟซีที่ติดตามสาวลับแลก็ขอให้ถูกกันรวยๆเฮงๆเนาะ
ครับ ครับผม
แล้วเป็นลูกที่ถูกใจพี่ต่ายมากเลยพี่ต่ายก็เลยเอามาแจกจ้ะ
ครับผมพี่ต่าย
จัดไปถ้าใครสนใจจะสั่งยาสั่งอะไรก็ add ไลน์มาเข้ากลุ่มนะ
บน เดี๋ยว ครับผมครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ขึ้นเบอร์โทรให้ครับพี่ต่าย
เบอร์โทรศูนย์เก้าสี่ค่ะ
ศูนย์เก้าสี่สองสามหกหนึ่งสี่หกสี่ครับ
สองสามหกหนึ่งสี่หกสี่จ้า
<laughs> ครับ
พูดเร็วเกินเดี๋ยวเขาบอกพี่ต่ายพูดเร็วเกินฟังเบอร์ไม่ทันอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมาขึ้นหน้าจอให้ก็ได้
แต่แต่เบอร์สำรองอีกเบอร์นึงนะเผื่อโทรมาไม่ติดศูนย์เก้าเจ็ดสองสามหนึ่งสี่หกสี่หนึ่งค่ะ
ครับผมครับได้ครับผมพี่ต่าย
จ้า add ไลน์มาเข้ากลุ่มนะหรือว่ายังไงก็เพราะในกลุ่มนี้จะมีเด็ดๆสตรี ก็เดี๋ยววันนี้ถ้าเลขล็อกลงไปมาทำไงน้องบาทยังไม่มาเลยอ่ะ
ก็ ถ้ามาเย็นก็ได้พี่ต่ายถ้ามาเย็นก็ได้คืนนี้ก็ได้ถ้างั้นนะถ้ามาเย็นนะ
อ่าได้ได้เพราะวันนี้น้องพหัสอยู่ในห้องน้องวันใช่ไหม
ไม่ใช่วันนี้อ่าเจ๊แดงจ้างอ่ะหมอลำมาที่บ้านวันนี้นะกำลังเปิดกันอยู่นะที่บ้านเลย
ดูหมอลำอีกแล้ว
ใช่ใช่ เป็นหน้าห้านนะครับผมเป็นหน้าห้านเลย
<laughs> โอ้น่า น่าสนุก มีลำวงย้อนยุคไหมคะ
<laughs> ไม่มีไม่มีครับผมครับ
อ๋อที่ที่ที่ลับแลอุตรดิตถ์เขามีลำวงย้อนยุคด้วยนะโอ้โห
อืม
มีแต่สาวๆใส่กระโปรงสั้นบนเวทีหนุ่มๆขึ้นไปเต้นกันใหญ่เลยอ่ะ
อยากไปจังเลย
<laughs> เขาเรียกว่าลำวงย้อนยุคเนาะ
ครับผมครับขอบคุณมากพี่ต่ายครับผมครับ
จ้ะ โอเคค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ โชคดีปีใหม่ไทยนะคะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับผม
มีเงินมีทองไหลมาเทมาเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นะ
ครับขอบคุณมากครับผมพี่ต่ายครับ
ค่ะแค่นี้แหละค่ะสายเข้าเยอะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมได้โทรคุยกับพี่ต่ายสาวลับแลครับผมหรือว่าอ๋อลับแลครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่ที่อำเภอลับแลครับจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผมเนาะ นี่ครับผมมีเหล็กซองมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับ เม็ดเดียวครับบนอย่างเดียวครับถ้าใครจะเล่นล่างก็ไม่เป็นไรครับผมเนาะ นี่ครับ บน เก้าหกสอง เม็ดเดียวครับเก้าหกสอง เม็ดเดียวครับผมเนาะ ตัดเล่นสองตัวก็ได้เก้าหกหกสองแล้วก็ เก้าสองครับนี่ครับ แคปหน้าจอครับผมอันนี้ก็ เบอร์โทรเพิ่นครับผมเนาะถ้าใคร อยากทักไลน์หาหรือว่าโทรหาได้ครับศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก หนึ่ง สี่ หก สี่ครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ เลขซองครับผมเลขซองมีที่มาจากพี่ต่ายสาวลับแลครับผม กับสุดท้ายนี้ครับขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ นำไปพิจารณาครับผมเนาะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้ครับผม เลขซองไม่ต้องมาคำนวณให้ยุ่งยากครับผมเนาะ ได้มาเป็นซองเลยครับผมนี่ครับ เก้าหกสองครับ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม